จากที่ได้คุยให้ฟังไปว่าคนแต่ละสไตล์ตาม DISC เนี่ยมีลักษณะพื้นฐาน หรือ ภาพที่เราสามารถสังเกตเห็นเขาเบื้องต้นได้เป็นอย่างไรบ้างใน อี พี ก่อนหน้านะฮะ ใน อี พี เนี้ยผมก็จะคุยให้ฟังว่า เวลาเราจะสังเกตคน ที่เป็นสไตล์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น dominance influence เป็นพวก steadiness เป็นพวก compliance เนี่ย เราจะมีวิธีการสังเกตเขาอย่างไรบ้าง นะครับ โดย เอาคุณลักษณะสามอย่างมาเป็นกรอบในการสังเกตกันแล้วกันนะครับ อันแรกคือคำพูด คนแต่ละสไตล์ก็จะมีลักษณะของการการพูดจาออกมาที่แตกต่างกัน อันถัดไปก็คือน้ำเสียงครับ หรือว่า vocal นะครับ หมายถึง ลักษณะของการเปล่งน้ำเสียงนะครับ ลักษณะของคำพูดคำจาที่ออกมามันเป็นพูดเร็วพูดช้าพูดดังพูดค่อยอะไรลักษณะแบบนี้นะครับ กับสิ่งที่มองเห็นได้นะครับ ที่เป็น visual ที่ปรากฏแก่สายตาของเรานะครับ เราเรียกว่าวิธีการสังเกตคนจาก verbal คือคำพูด vocal คือน้ำเสียง แล้วก็ visual ก็คือสังเกตจากสิ่งที่มองเห็นได้นะครับ มาดูพวก dominance ก่อน dominance เนี่ยเวลาเราสังเกตคำพูดของเขาเนี่ย เขาจะเป็นพวกที่ชอบพูดมากกว่าที่จะฟัง แนะหรือบอกมากกว่าที่จะถามเรา นะครับ แล้วก็เวลาพูดออกมาเนี่ยลักษณะจะเป็นการพูดตรงประเด็น พูดแบบขวานผ่าซากอย่างที่ มีคำเปรียบเปรยว่าปากกับใจนี่ตรงกันยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ นี่คือพวก dominance ที่สังเกตจาก verbal นะครับ ในกรณีที่สังเกตจากน้ำเสียงเนี่ยจะสังเกตว่า น้ำเสียงของพวก dominance เนี่ยจะเป็น แบบดุดันนะน้ำเสียงแบบดุดัน บางทีก็ถึงขั้นแบบก้าวร้าวนะครับ คือคำพูดจะค่อนข้างแรงด้วยความที่ตรงไปตรงมานะครับ จะพูดเร็ว เสียงก็จะดังด้วย ถ้าสังเกตเห็นใครสักคนหนึ่งเวลาพูดเนี่ยเสียงดังๆออกมาหัวเราะดังๆออกมาเนี่ยให้สันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าพวกเนี้ยเป็น dominance แน่นอนนะครับ แล้วสำเนียง คำพูดคำจาเนี่ยจะออกมาในลักษณะของการเป็นท้าทาย เช่นคุณลองพนันกับผมไหมล่ะลักษณะแบบนี้นะครับ จะเห็นภาพเลยว่าคนที่คุยหรือพูดออกมาในลักษณะน้ำเสียงแบบนี้จะเป็นพวก dominance นะครับ สำหรับสิ่งที่ปรากฏแก่ตาหรือสิ่งที่มองเห็นได้ของพวก dominance ยกตัวอย่างเช่น สบตาแบบจ้องตา หรือจ้องเขม็งเลยนะครับ มีอาการเคลื่อนไหวรวดเร็วเดินเร็วพูดเร็วนะครับจับมือทักทายอย่างมั่นคงนะครับจะไม่เหมือนกับคนลักษณะอื่นๆที่อาจจะค่อยๆจับแต่ว่า พวก dominance เนี่ยจะจับมือกันจริงๆจังๆนะครับแล้วดูมั่นคงหนักแน่นมากนะครับด้วยความลักษณะที่เขาเป็นคนจริงจังนะครับ ออกอาการไม่ค่อยอดทนสักเท่าไหร่อันนี้สิ่งที่สังเกตเห็นได้นะครับคือเวลาที่เกิดมีเรื่องมีราวอะไรเกิดขึ้นหรือว่า มีอะไรที่มากระทบกับความรู้สึกกระทบกับใจตัวเองเนี่ยจะแสดงปฏิกิริยาตอบโต้มาทันทีเลยนี่คือสิ่งที่เรามองเห็นได้ชัดเจนนะครับ สำหรับพวก influence เนี่ย เวลาที่เราสังเกตจาก verbal หรือสังเกตคำพูดของเขาเนี่ยเขาจะเป็นลักษณะการเล่าเรื่องราวมากกว่า ไม่เหมือนกับบอกตรงๆอ่ะไม่ใช่การพูดออกมาเป๊ะๆเลย จะเป็นการเล่าเรื่องราวมี story ให้ฟัง แล้ว story นี่ก็อาจจะแสดงความรู้สึกส่วนตัวออกมาด้วยนะครับ แต่บางครั้งเนี่ย influence ก็จะเป็นเรียกว่าเป็นข้อด้อยของเขาก็แล้วกัน คือบางทีเขาชอบพูดเยอะและพูดนอกเรื่องนะครับ คือกำลังคุยอยู่เรื่องนึงนี่จำไปพูดอีกเรื่องหนึ่งละนะครับ มันทำให้อีกฝ่ายหนึ่งซึ่งถ้าไม่ใช่พวก influence ด้วยกันเนี่ยจะมองว่าพูดข้ามประเด็นนะครับวกไปวนมา แล้วก็ กลายเป็นเบื่อหน่ายไม่ค่อยอยากจะคุยด้วยอะไรลักษณะแบบนี้นะครับ สำหรับ influence เนี่ยจะแสดงน้ำเสียงมาในลักษณะแบบพูดจามีจังหวะจะโคนนะครับเขาเรียกพูดแบบมี rhythm ลักษณะแบบนั้น เวลาพูดจาก็จะมีการเล่นสำเนียงนิดหนึ่งมีพูดช้าพูดเร็วพูดค่อยพูดดังสลับกันไป เป็นคนที่พูดแบบมีสมบัติสำนวนนะครับชอบที่จะเปรียบเปรยสิ่งต่างๆนะครับจากน้ำเสียงตัวเอง นะครับเป็นคนกระแนะกระแหนคนได้เอางี้ก็แล้วกันไม่เหมือนกับ dominance ก็จะเป็นแบบว่าตรงๆด่าตรงๆนะครับพูดออกมาแบบให้เข้าใจเห็นภาพเลยลักษณะแบบนี้ influence จะมองเห็นได้จากลักษณะของเขาคือเขาเป็นคนที่แสดงออกทางสีหน้าค่อนข้างชัดเจน เวลาจะอธิบายหรือพูดเรื่องไหนเนี่ยสังเกตเลยมือไม้เนี่ยจะไปตามกันนะครับกิริยาท่าทางเช่นที่เรียกว่าภาษากายเนี่ยจะแสดงให้เห็นภาพชัดเจนมากนะครับ แล้วชอบที่จะมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นจะคุยเจาะแจ๊กับคนอื่นได้สามารถที่จะเรียกเสียงหัวเราะได้สามารถที่จะนึกมุกตลกออกมาได้ตลอดเวลาเวลาที่คุยหรือสื่อสารกับคนอื่นนะครับ แล้วสังเกตดูนะ dominance กับ influence จะคล้ายๆกันตรงที่แสดงออกในลักษณะการเคลื่อนไหวร่างกายคล่องแคล่ว รวดเร็วนะครับไม่อยู่นิ่งลักษณะแบบนั้นนะครับ พวก steadiness ก็จะเป็นพวกที่ เวลาที่พูดอะไรออกมาเนี่ยจะสังเกตว่าจะถามมากกว่าที่จะบอก ชอบที่จะฟังมากกว่าที่จะพูด ตรงข้ามกับ พวก dominance เลยนะครับสังเกตนะครับ dominance จะบอกมากกว่าถามจะพูดมากกว่าฟัง แต่ steadiness เนี่ยจะฟังมากกว่าที่จะพูดเราจึงเห็นอากัปกิริยาของพวก steadiness ก็จะเป็นพวกนิ่งๆนะครับไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาถามคำตอบคำ อะไรลักษณะนี้นะ คำว่าถามมากกว่าบอกเนี่ยหมายความว่าเวลาที่เขาเกิดข้อสงสัยในเรื่องใดก็แล้วแต่ถ้าเขานึกอยากจะพูดกับเราเนี่ยสิ่งที่เขา จะพูดกับเราจะเป็นลักษณะการตั้งคำถามมากกว่า นะครับด้วยความที่ไม่ค่อยบอกใครอ่ะอยากจะฟังมากกว่าดังนั้น ถ้าเขาสงสัยเรื่องไหนเนี่ยนะครับเขาจะชอบถาม แต่นานๆทีถึงจะถามนะครับบางทีเราก็ต้องมีลูกล่อลูกชนสักหน่อยหนึ่งเวลาเราเจอลูกน้องแบบที่เป็น steadiness เนี่ยนะครับ สังเกตน้ำเสียงของ steadiness เนี่ยง่ายๆคือน้ำเสียงนิ่งๆน้ำเสียงเรียบๆไม่ก้าวร้าวนะครับพูดเสียงเบาๆพูดช้าๆเนิบๆอย่างเงี้ยนะครับอันเนี้ยเป็นพวก steadiness แน่นอน ตรงกันข้ามกับ dominance นะ dominance อย่าพูดดังๆนะครับพูดเร็ว นะครับน้ำเสียงก็จะดูดุดันดูแข็งแกร่งถึงขั้นก้าวร้าวนะครับสำหรับบางคนนะ สิ่งที่มองเห็นได้ของพวก steadiness คือไม่ค่อยชอบสบตาใคร นะครับละสายตาคนอื่นนะครับคือไม่ค่อยอยากจะชอบที่จะท้าทาย แบบพบปะซึ่งหน้ากับใครนะครับโดยเฉพาะถ้าจะต้องมีปัญหาหรือข้อขัดแย้งระหว่างกันแบบนี้ เวลาจับมือทักทายก็จะทักทายแบบนุ่มนวลค่อยๆจับค่อยๆสัมผัสนะครับ เป็นคนที่เห็นเลยว่าเวลาเจอสถานการณ์ใดเนี่ยจะอดทนมาก นะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับเนื่องจากว่า steadiness จะเป็นคนที่แสดงลักษณะแบบช้าๆเนิบๆค่อยๆทำนะครับดังนั้นสิ่งที่มองเห็นได้ก็คือค่อยๆขยับร่างกาย นะครับไม่เคลื่อนไหวร่างกายอย่างรวดเร็วไม่เหมือนกับพวก influence ไม่เหมือนกับพวก dominance ลักษณะนี้นะ กลุ่มสุดท้ายคนสุดท้ายก็คือ compliance นะครับ compliance ก็จะ เวลาที่เขาพูดจาอะไรออกมาเนี่ยจะเป็นการพูดบนข้อเท็จจริงมากกว่าพูดบนตัวงานมากกว่า นะครับ ไม่ค่อยพูดในลักษณะที่เป็นการแสดงความคิดเห็นเลยตัวเองหรอกนะครับแล้วจะพูดแบบเป็นทางการมาก steadiness เนี่ยค่อยๆพูดคล้ายๆกันก็จริงนะครับแต่ว่าก็จะเน้นการพูดแบบไม่เป็นทางการสักเท่าไหร่นะครับถ้าเปรียบเทียบกับ compliance เนี่ย compliance จะพูดที่เป็นทางการมากกว่านะครับ ชอบเขียนมากกว่าพูด นะครับชอบที่จะอ่าน มากกว่าที่จะไปเล่าหรือไปบอกเรื่องราวกับใคร เวลาตั้งคำถามเนี่ยจะสังเกตเห็นภาพเลยว่าจะตั้งคำถามเหมือนซัก หรือตั้งคำถามเหมือนขัดกับทุกๆเรื่องเลยจริงๆไม่ได้ขัดหรอกแค่อยากที่จะ ทำความเข้าใจเรื่องนั้นในมุมของตัวเองให้ดีต่อให้มีใครสักคนหนึ่งที่เขาเก่งหรือเขานับถือแค่ไหนไปอธิบายเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยฟังหรอกครับเขาจะเขาก็จะต้องทำความเข้าใจในมุมของเขาก่อนนะครับนี่คือลักษณะ compliance น้ำเสียงของ compliance จะเป็นแบบที่น้ำเสียงไม่เล่นสำเนียงอะไรเลยพูดเรียบๆพูดช้าๆนะครับแต่ไม่ถึงขั้นกับเนิบ ถ้าเทียบกับ steadiness เนี่ย compliance ก็จะพูดเร็วกว่าสักหน่อยหนึ่งนะครับสิ่งที่ปรากฏแก่ตาหรือมองเห็นได้ ของ compliance คือ compliance จะนิ่งๆไม่แสดงออกทางสีหน้าไม่ปฏิสัมพันธ์กับใครอยู่ในกลุ่มตัวเอง ไม่ค่อยแสดงกิริยาท่าทางอะไรอยู่นิ่งๆเคลื่อนไหวร่างกายช้า แต่ก็ไม่เนิบนะครับเมื่อเทียบกับ steadiness นะครับนี่คือ การสังเกตลักษณะของคนแต่ละสไตล์ dominance influence steadiness แล้วก็ compliance นะครับอยากให้ทบทวนฟังอีกสักรอบสองรอบให้จำให้ได้นะครับ แล้วก็จะ นึกออกเลยว่าอ้อถ้าแสดงออกมาลักษณะแบบนี้นะครับไม่ว่าจะดูจากคำพูดดูจากน้ำเสียงดูจาก สิ่งที่ปรากฏแก่ตาหรือสิ่งที่เรามองเห็นได้เนี่ยนะครับเราก็จะพอจะบอกได้ว่าตกลงเขาเป็นคนในสไตล์แบบไหน นะครับดูอย่างหนึ่งก็พอจะบอกได้ดูจากลักษณะการพูดการจาก็จะพอบอกได้แต่ชัวร์ๆเลยเนี่ย ก็คือดูคำพูดดูน้ำเสียงแล้วก็ดูสิ่งที่ปรากฏแก่ตาหรือสิ่งที่มองเห็นได้ประกอบกันก็จะได้แม่นมากนะครับอันนี้เป็นวิธีการในการสังเกตสไตล์ของคนอีกอันหนึ่งซึ่งอยากให้จำไว้นะครับ